เพียวหรือผสมครับ
เพียวครับ
อัดก้อนหรือดอกครับ
ก้อนครับผม
ตาเยิ้มหรือตาแดงครับ
เยิ้มครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ CP สมิงครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนละคุยไว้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 แย่แม่คนละคุยไว้ไว้ไว้ คนละดอ แย่แม่คนละดอ
ชื่อ CP สมิงนี่ได้มายังไงครับ
ซี พี จริงๆเป็นชื่อย่อคำว่า Cruel Pistol มันเป็นตัวการ์ตูน ผมเป็นนักวาดการ์ตูนมาก่อน แต่สมิงเนี่ยมันจะมีความจริงจัง คือสมิงมันเป็น คืออย่างที่ทราบผมเป็นคนยะลาเนาะ จะมีสถานการณ์พวกสงคราม
ก็คือเป็นชื่อที่เรา represent ถิ่นฐานของเรา แล้วก็อุดมการณ์ของเราประมาณนั้นไหมครับ
คล้ายๆคล้ายๆครับ
ครั้งแรกของ CP สมิงมันเป็นยังไงครับ
ก็ปางตายครับผม
ปางตาย
ใช่ เกิดจากอุบัติเหตุ เพื่อนๆเราก็สูบอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ได้สูบ วันนั้นรู้สึกเราเราลองมั้ง หน้าหงายพลิกคว่ำไปเลย มีอาการกลัว เพราะตอนนั้นน่าจะสิบแปดมั้งฮะ
สถานที่นี่คือไปที่ไหนครับ
หอพักครับผม ก็อยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันก็สูบ แต่ว่าเราไม่สูบไง ผมคิดว่าไม่มีอะไรไง แล้วมันมี
มันมียังไงครับ
ก็กลัว เพราะเราไม่เคย เฮ้ยเพื่อนเป็นยังไงบ้างวะอย่างงี้ กูจะตายไหม อะไรประมาณอย่างงี้
แต่ก็ไม่ตาย
ไม่ไม่เป็นไร
ของนอกกับของไทยมันต่างกันยังไงครับ
ผมคิดว่าถ้าถามตอนนี้นะ ของนอกของไทยเนี่ย ของนอกแรงกว่าเยอะเลย เพราะว่าของไทยเนี่ยค่อนข้างจะถูกตีตลาด มันเป็นเรื่องการตลาด market เนาะ เราจะหาของไทยที่ดีๆเนี่ยยากกว่าหาของนอกที่ดีๆเนาะ แต่ถ้าถามว่าของไทยของนอกสู้กันได้ไหมเฮ้ย ของไทยดีๆอ่ะโหดนะ โหดเลยแหละ แต่ว่ามันต้องต้องถึงอย่างแบบอัดก้อนเงี้ยของไทยดีๆ สามารถสู้กับของนอกได้ แต่หายาก ผมไปควานหามาแล้ว ซื้อมาเจอซื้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 อจนแม่งไม่รู้เอาไปทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เจอ แต่ถ้าไปซื้อของนอกก็คือจบเลย แรงๆเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย
และชักกูปักกับพื้นเหมือน Excalibur พวกกูมากับควันและไฟยังกับเป็นลูซิเฟอร์นั่งกับปัตตะกรวดยังกับเป็นแท็กซี่มิเตอร์กูไม่กลัวตะกรวดพวกกูเหมือนแจ็คลิชเชอร์ตะกรวด
มีสายพันธุ์หนึ่งชื่อว่าสายพันธุ์ CP สมิงเนี่ยจะให้มันเป็นอินดิก้าหรือซาติว่าครับ
ซันติว่านะครับ
ซาติว่าตื่นแน่นอน
ใช่มันต้องตื่นแน่นอน ถ้าเป็นพันธุ์ของผมนะ จะต้องเขียนว่า ยี่สิบห้า ปีบวก ยี่สิบ ไม่น่าจะได้ คุณต้องเก๋ากว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผสมกับเพียวแนะนำอะไรครับ
<laughs> ควรจะเพียวดีกว่านะฮะ ใช้เป็นยาดีกว่า ใช้เหมือนเป็น อ่า เป็นสมุนไพร คือใช้น้อย
ภาพลักษณ์ของ Rapper เหมือนเป็นวัฒนธรรมที่มาคู่กัน
ๆใช่ใช่
ในมุมมองของ CP สมิงคิดว่ายังไงครับ
มันไม่เกี่ยวสำหรับผมนะ มันก็เหมือนคุณดูดเพลินๆ คุณจะบอกว่าจะได้งานออกมาดี เพราะกัญชาไม่จริง งานศิลปะทุกชิ้นเกิดจากความกระเทือนใจเนาะ เกิดจากมุมมอง อย่างของผมอย่างเงี้ย ผมทำเพลงด่าเกี่ยวกับการเมือง มันต้องใช้กัญชาไหม No เราก็แค่ใช้แค่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ส่วนกัญชาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในปาร์ตี้แค่นั้นเอง ที่ทำให้ปาร์ตี้เกิดอรรถรสขึ้น คือทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ถ้ามันไม่มากเกินไปมันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าเกิดมันมากเกินไปก็เป็นผลเสียทุกชนิดเนาะ
มีบ้องตัวไหนที่ CP สมิงชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะมีเซตนี้แหละครับ ผมจะเอาไว้ ถ่ายใน เอ็ม วี ที่จะถ่ายด้วย ก็เป็นตัวเหมือนเป็น เอ เค ฮะ ก็คือปืนเลยอะครับ อันเนี้ย มันเท่ดีครับ ถ้าแก๊งก็ต้องแบบนี้เนาะ ส่วนสีทองนี่ก็คู่กันเนาะ ชอบมาก แต่นี่คือผมเซอร์ไพรส์มากก็คือ It's a fucking shotgun. <laughs> I love it. นี่ต้องอยู่ใน เอ็ม วี ผม บ้องปาร์ตี้นะครับ เพื่อนๆได้เข้ามาคือที่นี่ครบวงจรเนาะแถวๆนี้แลนด์มาร์คเขาก็ขาดบ้องเขาก็มาที่นี่กัน ส่วนที่นี่นี่ที่ผมชอบจะมีบ้องที่แบบว่าสีแปลกๆ ยาวๆ ใหญ่ๆ แล้วดูแบบว่ามันดูมันแข็งแกร่งครับ ช่อง wannabe นะครับ ก็มีผลงานมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะฮะฝากติดตามช่องใหม่ของเพื่อนๆผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผลงาน เอ็ม วี ที่ถ่ายร่วมกับทางบ้องปาร์ตี้นะฮะ ก็จะเป็นผลงานของทางผมแล้วก็น้องอีกสองคน ก็จะโปรโมทสถานที่ให้ทุกๆคนได้ทราบว่าบ้องปาร์ตี้ we are in the map bro.
บ้องไม้ไผ่กับบ้องแก้วมันแตกต่างกันยังไงครับ
บ้องแก้วสะอาด บ้องไม้ไผ่สกปรก
มากับควันและไฟอย่างกับเป็นลูซิเฟอร์นั่งกับปัตตะกรวดอย่างกับเป็นแท็กซี่มิเตอร์กูไม่กลัวตะกรวดพวกกูเหมือนแจ็คลิชเชอร์